สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะฮะวันนี้สำหรับ เชษฐ์ชวนชิมนะฮะวันนี้มีอะไรมารีวิวเอ่ยก็รีวิวแต่ของคนอื่นไป พอสมควรแล้วนะฮะวันนี้ขออนุญาตรีวิวของตัวเองบ้างนี่เข้าเรื่องนะเหตุผลที่ทำคลิปนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะผมใช้แค่โทรศัพท์ธรรมดาธรรมดาถ่ายนะวันนี้จะมารีวิวนี่ อะไรเอ่ย แสง เรียกว่าสลัดโลนะครับสลัดโลก็คือการนำ แผ่นแป้งนะฮะก็มาห่อกับพวก ผักที่เราต้องการจะกินแบบโลนะฮะมี เนื้อสัตว์บ้างเช่นไส้กรอกหรือว่าพวก ปูอัดนะฮะหรือว่าเป็นไก่ยอก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะที่เราอยากจะเอามาใส่ในโลนะครับแต่วันนี้ผมจะมารีวิวนี่ กล่องนี้นี่ เดี๋ยวต้องเปิดฝาหน่อย เพราะว่ามัน เรียกว่าอะไรอะ แสงมันสะท้อนนะ กล่องนี้ผมขายอยู่นะครับ นี่ถ้าแสงไม่สะท้อนก็จะประมาณนี้ นี่ เห็นไหมฮะ สลัดโลก็ในหนึ่งกล่องก็จะมีอยู่ 6 ชิ้นนะฮะจริงๆแล้วสั่งได้ว่าจะเอาแต่ปูอัดล้วนอย่างเดียวหรือจะเอาไก่ยอล้วนไส้กรอกล้วนก็แล้วแต่ว่า ช่วงนั้นวัตถุดิบผมสั่งอะไรมาเอาอะไรมาใช้นะครับแล้วก็อีกกล่องก็จะมีอันในกล่องก็จะมีนี่เรียกว่าน้ำจิ้มเดี๋ยวนะ แสงมันจ้าเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อาจจะไม่เห็น โฟกัสอาจจะไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรเนาะ นี่น้ำจิ้มเนี่ย เป็น น้ำจิ้มเขาเรียกว่าอะไร น้ำจิ้มสลัดรสซีฟู้ดนะครับบอกเลยว่ายุ่งยากมากในการทำไอ้ตัวนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะเราจะต้องทำน้ำสลัดครีมก่อน ปั่นเสร็จปั๊บก็ต้องเอาไปนึ่งเสร็จเอามาปั่นใหม่กับ เครื่องของเขาเรียกว่าอะไรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะมันมีหลายอย่างมากนะครับส่วนประกอบอันนี้ทำยากหน่อยนะฮะ มีราคาอันนี้ขายนะฮะนี่ขายเหมือนกัน กล่องอันนี้กล่องเล็กเนาะจะขายอยู่กล่องละ5 บาทอันนี้นะเฉพาะตัวนี้นะแต่ถ้าเกิดพอมาอยู่ในชุดอย่างนี้ อันนี้ผมขายอยู่ทั้งหมดกล่องละ25 บาทนะดูดีนะ25 บาท25 บาทไม่ใช่52กล่องละ25 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจเดี๋ยวก็ inbox หรือว่าคอมเมนต์ ล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมา สาธิตการกินหน่อย ผมลืมบอกไปว่าแผ่นแป้งเนี่ย ผมสั่งต่างหากพิเศษนะครับจะแช่เย็นได้ประมาณถ้าเต็มที่น่าจะสัก2 วันมั้งแต่ไม่แนะนำนะซื้อไปปั๊บผมจะทำวันต่อวัน ซื้อไปก็อยากให้กินวันนั้นเลยตอนเย็นวันนั้นเลยนะครับเพราะแผ่นแป้งเนี่ยมัน อยู่ได้ไม่นานนะครับจะเหนียวพิเศษหน่อยอันนี้ผมสั่งต่างหากไม่ได้ซื้อที่ในลำปางนะครับอันนี้ต้องสั่งมาต่างหากเลยนะฮะนี่ในตัวนี้ ข้างในก็จะมีผมใส่ผักอยู่3 อย่าง มีแครอทแล้วก็มีแตงกวาแล้วก็มี green oak บางทีก็มี red oak นะฮะผักผมจะใช้ของ ต้องบอกว่าถ้า เขาเรียกว่าอะไรถ้ามีของนะผมจะเลือกใช้ของ โคซี่ฟาร์มเป็นฟาร์มของเป็นสวนผักของเพื่อนผมเองนะครับซึ่งเขาจะตัดสดๆแล้วก็มาส่งผมเกือบทุกวันนะฮะ ใช้เป็นผักเขาจะสดจะกรอบมากนะฮะไม่ได้เป็นของตลาดที่ อาจจะเอามาค้างวันค้างคืนหลายคืนอย่างนี้ นี่แล้วก็ปลอดสารพิษแน่นอนนะครับอันนี้มาดูนี่งา จะมีโรยงาด้วยเพื่อความสวยงามไม่มีอะไรนะมีโรยงาดำกับงาขาวนะครับ เดี๋ยวลองมาดูเปิดกล่องจิ้มก่อนนะ ใช้มือนะฮะต้องขออภัยความ หลายท่านอาจจะเอ้ยมันใช้มือ มันกินง่ายนะใช้มือนะ วิธีกินก็ง่ายๆเลยหลายคนไม่รู้จักสลัดโลก็กินจะทั้งคำทีเดียวเลยก็ได้หรือจะกัดเอาก็ได้นี่ผมจะใช้วิธีการ ทั้งคำ คำโตเชียดชวนชิม จิ้มมาอย่างนี้แล้วก็ น้ำจิ้มหก ช่วยมีก็เออ จะบอกว่าไม่เคยกินก็ไม่ได้ทำเอง มันอร่อยแล้วครับ ไม่แพงด้วย25 บาท คุณอาจจะซื้อเฉพาะ คุณนะ มันเต็มคำจริง อาจจะซื้อเฉพาะน้ำจิ้มก็ได้นะ1 ออนซ์5 บาท2 ออนซ์ก็ใหญ่หน่อยก็10 บาทเอ้ย15 บาทจะไม่ได้ เราต้องว่าคือแต่ว่านี่ในชุดมันอ่ะ25 บาทนะ25 บาทได้6 ชิ้น สำหรับคนที่กินไม่เยอะผมว่าอิ่มอยู่ ถ้ากินเยอะหน่อยก็2 กล่อง ดูน้ำจิ้มครับ แสงไม่ได้เนาะมัน จับปรับโฟกัสไม่ได้ ข้างในก็จะมีรากผักชีนะ กระเทียมพริก หลายอย่างแหละบอกให้หมดความลับ <laughs> ถ้าสนใจคอมเมนต์เลยนะครับ อร่อยอร่อยอ่ะกินอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็น อะไรดีไก่ยอไก่ยอ น้ำจิ้มมันหยดหน่อยตอนนี้มือผมเลอะแล้ว ไม่ ไก่ยอแผ่นนะ จะเป็นประมาณนี้ ชิม อันนี้ลองกินแบบครึ่งนึงครึ่งนึง <laughs> เคี้ยวง่ายกว่าเดิมหน่อย โอเคขึ้นเยอะ สนใจเม้นเลยเดี๋ยวผมไปส่งให้ ขอในเมืองนะ ไกลๆก็ขอหลายๆกล่องนะ จะได้คุ้มจริงๆมีอีกมี เขาเรียกว่าโรลสาหร่าย แผ่นแป้งข้างนอกจะใช้เป็นสาหร่ายสำหรับคนที่ไม่อยากทานแป้งนะฮะตรงนั้นจะกล่องละ30 บาท ก็สาหร่ายมันแพงเนาะก็เลยเพิ่มอีก5 บาท เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ทำรีวิวตัวสาหร่ายให้ดูแล้วก็ ตัว สลัดผักผลไม้ด้วยสลัดธัญพืช เดี๋ยวลองว่างเดี๋ยวผมมาทำรีวิวให้สำหรับวันนี้นะครับ สลัดโรล ฝากไปด้วยอยากกินก็คอมเมนต์หรือ inbox ได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเชษฐ์ชวนชิมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะฮะ ขอตัวกินให้หมดกล่องก่อน สวัสดีครับ